กลับมาว่ากันต่อ เราไปดูประเด็นสืบเนื่อง มาจากกรณีคุณทักษิณ ไปที่เชียงใหม่
ค่ะ
ปฏิบัติการ 14 15 16 3 วันใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่
1ไปกราบไหว้บรรพบุรุษ
ค่ะ
2ไปรักษาแพทย์ทางเลือก ที่ท่านตรีทวีสอดส่องบอกเอาไว้ นอกเหนือจากนั้น ปรากฏตามข่าวอย่างที่เห็นมันเป็นประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่าคนที่ออกมาตั้งคำถามข้อที่1คปท.นี่คือกลุ่มก้อนที่เคลื่อนไหวเรื่องคุณทักษิณมาตลอดตั้งแต่อยู่บนชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจแล้ว เมื่อวานนี้เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ร่วมกับศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันและกลุ่มกองทัพธรรมรวมจำนวนประมาณ150 คนตามข่าว เคลื่อนขบวน จากบริเวณเวทีคปท.ที่ทำเนียบรัฐบาลตรงสะพานชมัยมรุเชษฐ์นี่หลายคนไม่รู้นะเขาอยู่มาตลอดนะ
ใช่ค่ะอยู่ตลอดมายื่นหนังสือ
ไปที่ราชทัณฑ์นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจะมายื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะยื่นผ่านผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์คุณไพรัตน์
อืม อืม
ขอให้นำตัวคุณทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีมาจำคุก
อืม
ในหนังสือเนี่ยระบุว่านับตั้งแต่ 22 สิงหา 66 คุณทักษิณไม่เคยได้รับโทษจำคุกเลยเพราะอยู่โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ได้มีอาการป่วยถึงขนาดที่จะต้องนำตัวออกจากเรือนจำเร่งด่วนอันเป็นการช่วยเหลือนายทักษิณ
อืม อืม
และช่วงเวลาที่อยู่ในโรงพยาบาล 180 วันไม่อาจจะนับเป็นวันจำคุกได้ตามกฎหมาย
นี่ความเคลื่อนไหวประการแรกขณะเดียวกัน ประการที่สอง สมาชิกวุฒิสภาสมชายแสวงการ ซึ่งบอกเลยจะเอาเรื่องนี้ เข้าสู่คณะกรรมาธิการวุฒิสภาต่อไปโดยอ้างอิงว่าภาพการไปปรากฏตัว เหมือนตรวจราชการของคุณทักษิณ มันเข้าข่ายความผิดกรณีป่วยทิพย์อันนี้คุณสมชายว่าอย่างนั้น แล้วก็รวมถึงประเด็นว่าน่าจะฝืนกฎเกณฑ์การพักโทษหรือเปล่า
ค่ะ
คุณสมชายเมื่อวานนี้บอก การที่คุณทักษิณ และคุณเศรษฐา หมายถึงการที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินลงพื้นที่พร้อมกับไม่ใช่ลงพื้นที่สิ พร้อมกับคุณทักษิณอ๋อ ไปปรากฏตัวรับประทานร่วมกันในที่ผมแก้ไขให้นะ ยังไม่ถึงขนาดไปลงพื้นที่พร้อมกันนะ
ค่ะแต่ก็คือ
แต่อันนี้เนี่ยคุณเศรษฐาเคยบอกไว้ก็แน่นอนเดี๋ยววันหนึ่งก็คงจะมี
มีโอกาสเป็นไปได้
แต่ที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นกรณีไปกินอาหารร่วมกันที่บ้านคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
แล้วก็เกิดภาพนี้ค่ะสวสมชายบอกเป็นปรากฏการณ์การเมืองที่สังคมตั้งคำถามมากมาย
อืม
ถ้าดูจากพฤติการทั้งหมดทั้งการไปสถานที่ต่างๆเนี่ยเสมือนกับเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วไปตรวจราชการ จัดงานรื่นเริงสังสรรค์กันที่ร้านอาหาร
อืม
แล้วก็ที่บ้านกับเพื่อนๆกับญาติมีนายกรัฐมนตรีมีปลัดกระทรวงมีอธิบดีมีตำรวจมีผู้ว่าราชการจังหวัดไปรายงานการปฏิบัติการต่างๆมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งคุณทักษิณยังไม่พ้นโทษเลยยังอยู่ในคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่รออัยการจะพิจารณาสั่งฟ้องหรือไม่ด้วยซ้ำ
อืม
ดังนั้นมันกระทบกับความไม่เหมาะสมสำหรับบุคคลที่ดำรงตำแหน่งนายก
อืม
แต่ถ้าคุณทักษิณพ้นโทษแล้วเนี่ยอันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะสวสมชายบอก
อืม
และดูจากคลิปวิดีโอทั้งหมดเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่าคุณทักษิณหายป่วยและเกือบ 100% หรืออาจจะไม่ได้ป่วยเยอะอย่างที่ระบุเอาไว้ว่าป่วยวิกฤตต่อเนื่องร้ายแรงถามแพทย์ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าดูจากในภาพข่าวคุณทักษิณแข็งแรง
อืม
90% แต่อาการป่วยเป็นเรื่องธรรมดาที่อาจจะหลงเหลืออยู่
แล้วก็ตั้งคำถามไปที่กรรมการปปช.
ปปช.ต้องตรวจสอบว่าข้าราชการเอื้ออำนวยคุณทักษิณหรือไม่ต้องเร่งมือว่าจะมีมติให้ไต่สวนหรือไม่ปปช.ควรจะมีมติไต่สวนเพิ่มเติมผู้รับผิดชอบนะก็คือ
อืม
1. ท่านนายกในฐานะผู้กำกับรัฐบาล 2. รัฐมนตรียุติธรรมปลัดกระทรวงยุติธรรมอธิบดีกรมราชทัณฑ์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพคณะกรรมการพักโทษที่ อนุมัติน่ะให้คุณทักษิณรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่ 22 สิงหาเนี่ยมันด้วยระบบที่ถูกต้องหรือไม่
และ3
กรมคุมประพฤติค่ะที่อนุญาตพักโทษคุมขังนอกเรือนจำในเงื่อนไข8ประการมีกำหนดห้ามดื่มเหล้า
อืม
แต่อนุญาตให้ดื่มไวน์ได้ รวมถึงอนุญาต
อ่ะ เดิมวาย เห็นไหมไม่แน่ใจนะเอาไม่เป็นไรว่าต่อ
รวมไปถึงการอนุญาตให้ไปไหว้บรรพบุรุษที่สุสานนะคะแต่มันทำไมคืออันนั้นไปขออนุญาตเป็นไหว้บรรพบุรุษแต่ไปกำหนดเป็นการตรวจราชการ
อืม แต่กลับเป็นการไปกำหนด วาระการตรวจราชการ
ไปเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนของนักโทษไปสวนสัตว์ไปไนท์ซาฟารีเปรียบเทียบกับบรรทัดฐานที่ปฏิบัติกับนักโทษคนอื่น
อืม
บอกสวเนี่ยตรวจสอบตรงไปตรงมาไม่มีอคตินะ
อืม
กรณีคุณทักษิณกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเห็นด้วยแต่กรณีเจ้าหน้าที่ทั้งนายกทั้งข้าราชการประจำเนี่ยถ้าไปเอื้ออำนวยให้มันบิดเบี้ยวเนี่ยมันจะเกิดวิกฤตศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรม
อืม
ผมคิดว่าสื่อมวลชนก็เห็นนะครับ คลิปวิดีโอทั้งหมดได้แสดงถึงอาการหายป่วยของคุณทักษิณเกือบ 100% หรืออาจจะป่วยมาไม่ได้เยอะอย่างที่หลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นแพทย์โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ว่าจะเป็นโฆษกของพรรคออกมาบอกว่าป่วย วิกฤตต่อเนื่องร้ายแรงอาการใส่ปลอกคอกับใส่เฝือกที่แขนไม่ใช่ครับการ ลุกนั่งพบกับพระ ลุกนั่งพบกับ คนที่รักใคร่นะครับรดน้ำปลูกต้นไม้พรวนดิน การโหนขึ้นรถกอล์ฟเนี่ยมันชัดเจนมากนะครับว่าอาการที่ บอกว่าป่วย จากกล้ามเนื้อเปื่อยยุ่ยนะซึ่งมันไม่มีในนิยามของทางการแพทย์หรอกครับ นะครับมันไม่จริงคลิป3 วันที่ผ่านมาที่เชียงใหม่เนี่ยชัดเจนมากเป็นพยานหลักฐานสำคัญนะครับแล้วก็เห็นด้วยกับอาจารย์แก้วสรรว่าปปช.ต้องทำหน้าที่ไต่สวนแล้วผู้ที่รับผิดชอบหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีถัดมาคือเรื่องสำคัญคือ การอนุมัติให้อยู่ต่อ30 วัน ที่โรงพยาบาลตำรวจ 60 วันต้องผ่านความเห็นชอบที่ดี 120 วัน แล้วก็จนกระทั่ง 180 วันนั้นเป็นไปตามกฎหมายจริงหรือไม่ เรียกร้องไปยังปปช.นะครับเรื่องนี้ต้องทำงานโดยเร็วครับเพื่อให้ ความคลางแคลงใจของสังคมหมดไปเพราะฉะนั้นใครทำเรื่องต่างๆไว้ไม่ถูกไม่ต้องก็ต้องรับผิดรับโทษแทนคุณทักษิณครับ
ขณะที่เมื่อวานรัฐมนตรียุติธรรมพันเอกทวีสอดส่อง พูดถึงประเด็นที่มีการเตรียมร้องเรียนอย่างที่บอกไป คุณทวีเนี่ยบอกนะครับพระราชบัญญัติราชทัณฑ์มีการเขียนเรื่องการพักโทษเอาไว้ซึ่งมีเงื่อนไขหลายข้อแต่มันไม่มีเงื่อนไขห้ามไปพบใคร คือให้ไปพบใครหรือห้ามไปพบใครไม่มีเงื่อนไข ส่วนเงื่อนไขเรื่องเจ็บป่วยแต่ต่อมาอาการดีขึ้นก็ไม่ได้ระบุเอาไว้
ค่ะ
ทั้งหมดต้องไปดูเงื่อนไข แต่ก็เคารพมุมมองแต่ละคนเมื่อถึงจังหวะก็คงจะชี้แจง พอถามว่าไม่เข้าข่ายที่จะต้องพักโทษ คุณทวีว่ายังไง
บอกต้องไปดูเงื่อนไขการพักโทษอะค่ะอยู่ในกระบวนการกฎหมายที่การพักโทษเป็นเรื่องของการบริหารโทษที่ให้อำนาจเอาไว้ในกฎหมายแม้แต่อธิบดีกรมราชทัณฑ์หรือรัฐมนตรียุติธรรมก็ทำไม่ได้ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
ทั้งนี้ทั้งนั้น รัฐมนตรียุติธรรมตอบคำถามว่าต่อไปคุณทักษิณจะสามารถลงพื้นที่กับนายกพบปะประชาชนก็ได้ใช่ไหม รัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยบอกว่าต้องดูรายละเอียดของเงื่อนไขของคุมประพฤติซึ่งมีอยู่10ข้อ ถ้าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขก็เป็นสิทธิเสรีภาพ
ค่ะ
แต่ที่เราพูดกันอยู่นี้อาจจะไม่เกิดขึ้นเพราะในทางปฏิบัติ
นายกรัฐมนตรีก็เป็นผู้บริหารประเทศอยู่แล้ว
คุณทักษิณเนี่ยรายงานตัวไปแล้วนะครับครบการรายงานตัวเนี่ย19 มีนาคม
ค่ะ
ใช่ไหมอ๋อวันนี้สิใช่ไหม
แต่ว่าไปรายงานแล้วล่วงหน้าค่ะเห็นตามรายงานว่าก่อน1วันนะคะ
อ๋อไปรายงานล่วงหน้า ทั้งนี้ทั้งนั้นฟังเสียงดู
เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายทุกข้อเลยนะไม่มีข้อไหนที่ไม่มีตามกฎหมายเลย แล้วก็ในกรณีในพระราชทัณฑ์ก็จะมีเขียนเรื่องการพักโทษไว้นะซึ่งการพักโทษเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไข มีหลายข้อแต่ไม่มีเรื่องของการจะพบใครไม่พบใครแล้วก็เงื่อนไขก็ เรื่องเจ็บป่วยแต่อาการดีก็ไม่ได้บอกเราก็ต้องไปดูในเงื่อนไขนะครับ
ก็คือมองว่าไม่เข้าข่ายที่จะต้องพัก
เราต้องไปดูเงื่อนไขการพักโทษนะก็ทราบว่าทางคุมประพฤติเขาก็รายงานว่าไม่ผิดเงื่อนไขอะไรนะครับ
อย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดในอนาคตจะสามารถลงพื้นที่กับท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อไปพบปะประชาชนอย่างนี้ก็ได้เช่นกันใช่ไหมครับ
คือในเงื่อนไขเราต้องไปดูนะเดี๋ยวก็ ทางคุมประพฤติก็จะคงจะบอกเงื่อนไขมีอยู่10ข้อถ้าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข ก็เป็นสิทธิเสรีภาพแต่ว่าในสิ่งที่เราพูดนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดเพราะว่า ในทางปฏิบัติท่านนายกท่านก็บริหารประเทศอยู่แล้ว
นั่นแหละฮะ คือถ้าว่ากันตรงๆตามกฎเกณฑ์พักโทษเนี่ย คือ ก็จะห้ามออกนอกพื้นที่อย่างคุณทักษิณคือกรุงเทพ
ค่ะ
ยกเว้นจะรับอนุญาตซึ่งก็ได้รับการยกเว้นถูกไหม
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นก็คือห้ามไปที่เรือนจำเพื่อจะไปเยี่ยมใคร ห้ามอยู่ในสถานที่อโคจรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไป 8 เงื่อนไขผู้ได้รับการพักโทษ 1 ต้องอยู่อาศัยตามที่แจ้งไว้กับเรือนจำ 2 ห้ามออกนอกท้องที่โดยไม่รับอนุญาตอย่างที่บอกไป 3
ห้ามประพฤติตนเสื่อมเสียเช่นเล่นพนันดื่มสุรายาเสพติดและกระทำผิดอาญาขึ้นอีก
4
ต้องประกอบอาชีพโดยสุจริต
5
ปฏิบัติตามลัทธิศาสนา
6
ห้ามพกพาอาวุธ
7
ห้ามไปเยี่ยมบ้านหรือติดต่อกับนักโทษอื่นที่ไม่ใช่ญาติ และก็ 8ต้องไปรายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติเรือนจำเจ้าพนักงานปกครองหรือหัวหน้าสถานีตำรวจทุกเดือน
8 คือ ประพฤติตนเสื่อมเสียเนี่ยก็อย่างที่ว่า คือที่ผมใช้คำว่าอยู่ในสถานที่อโคจรหรือไปกระทำผิดอาญาขึ้นอีก
ค่ะ
แต่ประเด็นนี้มันมีถ้าแยกเป็นคำๆมันก็จะมีเรื่องดื่มสุราอีก แต่ท่านผู้ชม อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องไปดูกันล่ะ ในมุมหนึ่ง ก็แปลว่าการตรวจสอบคุณทักษิณยังเข้มข้นอยู่ถึงแม้เมื่อวันก่อนสวอีกท่านหนึ่งก็คือคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ไม่ใช่ อันนั้นท่านอดีตนายกที่ไปนั่งอยู่กับคุณทักษิณ คุณวันชัยสอนสิริ
ค่ะ
คิดไปได้ยังไง คุณวันชัยเนี่ยบอกเลย หยุดได้แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม ไม่อย่างนั้นจะเอาใครที่จะมาสู้กับก้าวไกล อันนี้สววันชัยเนี่ย อันนี้เป็นสวสมชายอีกทางหนึ่งถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมยังดูเดือดกันต่อไปก็จะเป็นรังสิมันต์โรมเมื่อวานนี้ คุณรังสิมัน หมายถึงคุณใบพลูเนี่ย ท่านผู้ชมฮะ พูดถึงประเด็นคุณทักษิณ ว่าไม่แน่ใจว่าสังคมมองกรณีนายทักษิณลงพื้นที่อย่างไร แต่คุณรังสีมันบอกตนถูกสอนมาว่าการโกหกไม่ควรทำโอ้โหดูเดือดเลย
ในทางพุทธผิดศีล
แล้ว
เชื่อว่าทุกศาสนาก็กำหนดลักษณะเดียวกัน คุณทักษิณเนี่ยบางวันก็มีการดามเฝือกที่คอ บางวันก็ถอด สรุปป่วยร้ายแรง หรือป่วยมากกว่านักโทษคดีการเมืองคนอื่นหรือไม่โฆษกพรรคเพื่อไทยแถลงบอกเป็นเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ย อดีตรัฐมนตรียุติธรรมระบุต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานแต่สุดท้ายก็ดูแข็งแรงดียังนั่งยองๆคุยกับประชาชนได้เลย
ที่ไปนั่งคุยกับคุณป้าไง
ค่ะ
ใช่ไหม
สังคมไทยต้องถามตัวเองแล้วว่ายอมรับได้แค่ไหนที่นักการเมืองพูดมุสา
แล้วก็เรียกร้องไปเลย
คุณทักษิณให้เอาเอกสารทางการแพทย์มายืนยันด้วยตัวเองไม่ต้องไปอ้างว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลอย่ามาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วเพราะการลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่คึกคักกว่าที่คุณเศรษฐาท่านนายกลงพื้นที่ซะอีก
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า สังคมไทยจะมองกรณีคุณทักษิณอย่างไรแต่สำหรับผมเนี่ย ผมถูกสอนมา การโกหกเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำมันผิดศีล ผมไม่แน่ใจว่าสังคมไทยจะยอมรับ ได้แค่ไหนเมื่อเห็นคุณทักษิณ บางวันก็มีปลอกคอ บางวันก็ไม่มีปลอกคอแล้วก็มีภาพที่ไปไม่รู้อยู่ในร้านอาหารหรือเปล่าผมไม่แน่ใจถอดปลอกคอกำลังส่งปลอกคอกันเลยแล้วหลังจากนั้นวันต่อมาก็เลิกใส่ปลอกคอเพราะอาจจะเขินผมไม่สามารถเข้าใจได้ว่าตกลงคุณทักษิณเนี่ยป่วยร้ายแรง ป่วยมากกว่าอากงป่วยมากกว่าหลายๆคนนะครับที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองหรือไม่ เราไม่ได้เห็นเอกสารหลักฐานทางการแพทย์ แต่เรามีความสงสัยก็ดูแข็งแรงดีนะฮะก็เดินได้อย่างรวดเร็วสามารถนั่งยองทักทายกับคุณป้าท่านหนึ่งได้ ผมไม่แน่ใจว่านี่คืออาการของคนที่เป็นเขาเรียกว่าเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยหรือเปล่าวันนี้ถามรัฐบาลถามหน่วยงานรัฐเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ได้คำตอบ แต่จะต้องถามตัวเราว่าเราจะยอมรับแค่ไหนที่จะเห็นนักการเมือง พูดมุสา พูดความไม่จริงหรือเป็นความจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าเป็นความจริงก็ช่วยชี้แจงให้มันสิ้นสงสัยหน่อยแล้วต้องยอมรับว่าจะบอกว่าคุณทักษิณไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วโอ้เป็นไปได้ยังไงฮะ คึกคักยิ่งกว่านายกลงพื้นที่ มีคนนั้นคนนี้มาต้อนรับขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องยอมรับว่าคุณทักษิณ มีความไม่ธรรมดาอยู่แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่สังคมไทยต้องช่วยกันตอบคำถามตัวเองนะว่าตกลงเราจะยอมรับได้แค่ไหนกับเรื่องโกหกในสังคมไทย
ขณะที่ท่านผู้ชม อย่าลืม ทางสวเขามียติอภิปรายทั่วไป ไม่มีการลงมติอันนี้คือสวอันนี้จะเป็นมาตรา 153วันปลายเดือนนี้นะน้องใบ
ค่ะ ค่ะ
25 มีนาคมนะ คือสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องกฎหมายงบประมาณ
ใช่ 20 ถึง 22 เนี่ยค่ะ
แล้วจากนั้นจะเป็นยติของสว
สว
ซึ่งก็ชัดเจนคุณสมชายอภิปรายแน่
ค่ะ
แล้วมีอีกหลายคนอภิปรายเรื่องคุณทักษิณถูกไหม ขณะเดียวกัน ยังมียติของพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่นำโดยก้าวไกลประชาธิปัตย์ไทยสร้างไทยเป็นธรรม อันนั้นยื่นตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 อภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติอันนี้จะเป็นช่วงต้นเดือนเมษา
ค่ะ
เพราะสภาจะปิดสมัยประชุมเนี่ย9 เมษา ก็แน่นอนมีการจับตาดูแล้วประชาธิปัตย์เขาก็มาปฏิเสธเขาพูดแน่
ค่ะ
ก้าวไกลนี่ฟังจากคุณโรมก็สงสัยจะอภิปรายเรื่องคุณทักษิณ นั่นทำให้เมื่อวานนี้ครัวมานิตสังพุ่ม คุณครูมานิตสังพุ่ม คือท่านชื่อครูมานิต เดิมเนี่ยมานิต เปลี่ยนชื่อเป็นครูมานิต
เป็นนายครูมานิตนะคะ
ถูกต้อง
ค่ะ
อสุรินทร์สสสุรินทร์ คุณครูมานิตเดียวบอกว่าการอภิปรายถ้ามีการพาดพิงอาการป่วยคุณทักษิณ ครูมานิตบอกไม่ได้ท้านะ แต่ข้อเท็จจริงคือนายทักษิณเป็นบุคคลภายนอก ระเบียบข้อบังคับสภา ไม่ได้ ถ้าอภิปรายใส่ร้ายกันเนี่ยผิดข้อบังคับก็ต้องประท้วงชี้แจง ไม่ได้หนักใจเลยแต่ไม่ใช่จะท้าทาย รัฐบาลพร้อมตอบทุกคำถามไม่ได้กังวล ไม่ต้องถึงกับตั้งวอร์รูมมาดูแลเรื่องนี้ ขณะเดียวกัน ก็พูดถึงการลงพื้นที่คุณทักษิณว่า คนรักคุณทักษิณแห่ไปให้กำลังใจจำนวนมากพิสูจน์ให้เห็นว่า
17 ปีไม่ได้จางหายมันเป็นเรื่องปกติของความศรัทธา
เมื่อถามว่าคนสังเกตอาการป่วยหายเร็วเกินไปนี่ถาม
แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าคุณทักษิณป่วยจริงเนี่ยค่ะครูมานิตบอก แล้วแต่มุมมองแต่ละคนแต่คนอายุ 75 สภาพร่างกายมันไม่ค่อยปกติธรรมดามันก็เป็นเรื่องปกตินะคนที่เขาชอบเขาก็ให้ความเป็นธรรมคนไม่ชอบก็วิพากษ์วิจารณ์ทางลบ
คือไม่ได้ท้าเรื่องนี้ แต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงนะครับ ก็ดูจากหน้างานถ้าเกิดว่าการอภิปรายที่ใส่ร้ายกันเนี่ยนะครับเพราะว่าท่านนายกทักษิณวันนี้ท่านอดีตนายกทักษิณวันนี้ท่านก็เป็นบุคคลภายนอก ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าจะไปอภิปรายเป็นเรื่องส่วนตัว เราถือว่าผิดข้อบังคับ ก็ต้องประท้วงกัน ก็ต้องชี้แจงกันเลยครับนะครับ และดีไม่ดีอาจจะเป็นความผิดที่นำไปสู่การฟ้องร้องกันได้ ไม่ได้หนักใจอะไร นี่ยืนยันเลยว่าไม่ได้หนักใจอะไร แต่ไม่ใช่ว่าจะไปท้าทายนะครับ เพราะว่า พวกเราเป็นผู้แทนราษฎร โดยเฉพาะเราเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะไปท้าทายไม่ใช่ถึงกับต้องตั้งวอลลุ่มไม่ต้องตั้งอะไรเพียงแต่ว่านี่อาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นที่ปรึกษากฎหมายอย่างชั้นยอดแล้วนะครับของรัฐบาล นะครับ ชั้นยอดแล้วนะครับ แล้วพวกผมเองก็เอาประสบการณ์ นะครับ เท่าที่นั่งอยู่ในสภา นะครับ ก็ที่ผ่านประสบการณ์มาก็คิดว่าคงจะวินิจฉัยหรือวิเคราะห์ได้ว่าอะไรใช่ อะไรไม่ใช่นะครับ อะไรถูกอะไรไม่ถูก นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะหนักใจอะไรมากหรอกครับ
ขณะที่คุณชูศักดิ์สิรินิล รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นบัญชีรายชื่อเพื่อไทยบอกว่าการตั้งคำถามเกี่ยวกับคุณทักษิณเพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าความขัดแย้งยังมีอยู่ อยากจะให้ก้าวข้ามความขัดแย้งก้าวข้ามเรื่องพวกนี้
ขอให้ทุกคนคิดเรื่องบ้านเมืองฝุ่น PM 2.5 คิดเรื่องเศรษฐกิจดีกว่าการจะมาตัดสินว่าไม่ป่วยจริงการไม่ป่วยจริงเนี่ยคำถามคือใครเป็นคนชี้เป็นคนตัดสินใจคุณทักษิณไม่ได้ตัดสินใจเองนะไม่ได้บอกว่าป่วยหรือไม่ป่วยคนตัดสินใจคือคนที่เขารับผิดชอบหรือคณะกรรมการอยากให้ก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้อย่าเอามาเป็นประเด็นวนเวียนอยู่กับเรื่องนี้ไม่งั้นประเทศจะก้าวไม่พ้นอะไรสักทีวนกลับไปที่เดิม
เอง ถามคนที่ถามว่า เรามองปัญหานี้เป็นปัญหา ส่วนรวมหรือว่ามันเป็นปัญหาการเมืองเป็นปัญหาความขัดแย้งในอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่า เราก้าวพ้นเรื่องนี้หรือยังไอการตั้งคำถามแบบเนี้ย มันถามเพื่อยังมีความเห็นมีความรู้สึกว่าความขัดแย้งยังมีอยู่ ยังไม่ได้ก้าวพ้นเรื่องพวกนี้เลย ผมก็เชิญชวนท่านทั้งหลายลองเราไปคิดเรื่องบ้านเมือง เรื่อง PM 2.5 เรื่องเศรษฐกิจเรื่องต่างๆดีกว่าก้าวข้ามพวกนี้แต่แล้วเราจะไปตัดสินใจบอกว่าไม่ป่วยจริงใครเป็นคนชี้อ่ะผมเข้าใจว่าท่านอดีตนายกท่านก็ไม่ได้ตัดสินใจเอง ท่านก็ไม่ได้บอกเองว่าท่านป่วยไม่ป่วยท่านบอกว่าท่านป่วย แต่คนตัดสินใจคือใครเขาก็มีคนรับผิดชอบมีคณะกรรมการเขาก็ชี้แจงมาโดยลำดับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยผมอยาก ให้เราก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ไปเถอะ นะอย่าเอามาเป็นประเด็นและท้ายสุดก็อะไรวนเวียนอยู่กับเรื่องนี้ประเทศไทยก้าวไม่พ้นอะไรกันสักที ก็วนกลับไปที่เดิมอย่างนี้เป็นต้นนะความเห็นส่วนตัวนะเห็นอย่างนี้ครับครับ
ส่วนสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ คุณนพดลปัทมะ พูดถึงประเด็นที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าก้าวไกลไม่ใช่สสก้าวไกล พาดพิงคุณทักษิณเกี่ยวกับกรณีที่คุณทักษิณพูดว่าเศรษฐกิจในขณะนี้ ยากกว่าในการแก้ไขหรือซับซ้อนกว่า และคุณพิธาวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งบอกไปถึงขนาดไม่คิดตามที่คุณทักษิณคิดว่าแย่กว่า
ค่ะ ถ้าวินิจฉัย
แต่จริงๆคุณทักษิณเนี่ยบอกว่ายากกว่า
ค่ะคุณทักษิณคำว่ายากกว่าเพราะมันซับซ้อนกว่า
คุณนพดลเมื่อวานนี้บอกนะ สิ่งที่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์ที่เชียงใหม่ก็ในฐานะคนห่วงใยบ้านเมืองด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ทางการเมือง
ไม่ได้ต้องการให้เห็นว่าเศรษฐกิจวิกฤตเพื่อเป็นข้ออ้างในการผลักดันดิจิทัลวอลเล็ตที่รัฐบาลจะดำเนินการ
แล้วก็พูดไปถึงคุณพิธาด้วยนะ
น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยเน้นเศรษฐกิจฐานรากทุกนโยบายล้วนนำไปสู่การสร้างเศรษฐกิจฐานรากและลดความเหลื่อมล้ำ
อันนี้มันก็มีระหว่างบรรทัดอยู่นิดหน่อย
ค่ะ
คือคุณพิธาเนี่ยพยายามจะบอกว่า มุมของคุณพิธาและก้าวไกลเห็นว่า จะต้องหยอดน้ำที่ฐานรากไม่ใช่หยอดน้ำข้าวต้มจำได้ไหม
ค่ะ
ให้กระปิบกระปอยแต่คุณพิธากับก้าวไกลเห็นว่าจริงๆการหยอดลงไปในจุดที่มีปัญหาคือการหยอดลงไปที่ราก แล้วก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยเติบโตอยู่ได้ คน นพดลปัทมะเนี่ยพยายามจะบอก คุณทักษิณเนี่ยเป็นที่มาของเขาเรียกว่าอะไรมันมีคำคำหนึ่งอะ รากฝอยอะ น้องไบรท์จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เลยอ้างอิงว่าทุกนโยบายของเพื่อไทย จุดแข็ง เน้นไปที่เศรษฐกิจฐานรากลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็มีการพูดไปในทำนองว่าคุณพิธา
เคยไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกก็น่าจะเข้าใจประเด็นนี้ดี
อ้าวนี่จะโยงต่อไปถึงไหนล่ะนะ เดี๋ยวจะเรื่อง
ค่ะ
เคยทำงานคุณสมคิดหรือเปล่า สมัยคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ อยู่ในทีมรัฐบาลคุณทักษิณ นี่ก็ร้อนแรง ท่านผู้ชมก็พอเห็นภาพนะว่าดุเดือดขนาดไหน แล้วก็ตอบอีกยังไม่จบคือมันโยงใยมาเยอะเลย อีกคนหนึ่งซึ่งแม้จะอดน้ำอดอาหารในขณะนี้ บุ้งเนติพรกลุ่มบุ้งหรือบุ้งทะลุวัง ผู้ต้องหาคดี112เมื่อวานนี้ปรากฏข้อความในเพจทะลุวัง ใจความตอนหนึ่ง ระบุว่า เป็นจดหมายของบุ้งเนติพรน้องไบรท์
หัวข้อจากเรือนจำสู่รัฐภายใต้เผด็จการ
ดุเดือดเลย
ใจความตอนนึงเนี่ยระบุอย่างนี้นะคะอยากพูดถึงคุณทักษิณและพรรคการเมืองที่แสนกลับกลอก ถึงจะอดอาหารเอาชีวิตและร่างกายแลกเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมถูกปฏิรูปอยู่ ได้ข่าวจากการที่เพื่อนๆเล่าให้ฟังในสายตาบุ้งคุณทักษิณเป็นคนที่น่ารังเกียจเหลือเกิน
โอ้ย
ไม่ว่าจะเคยมีคุณงามความดีอะไรตอนนี้เกียรติยศและศักดิ์ศรีของคุณไม่ต่างจากสิ่งมีชีวิตปรสิต
คำว่าปรสิตเนี่ยเคยถูกใช้โดยฝ่ายค้านชุดที่แล้วกล่าวหารัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือเรียกรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
แล้วยังไง
ส่วนอุ๊งอิ๊งคุณอุ๊งอิ๊งก็น่าเสียดายเหลือเกินคุณไม่จำเป็นต้องทำตามที่พ่อสั่งทุกอย่างก็ได้ คนของพรรคเพื่อไทยรับปากกับบุ้งว่าการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมง่ายมากจะเป็นสิ่งแรกที่พรรคเพื่อไทยทำบุ้งดีใจมากแต่สุดท้ายแล้วโลกของผู้ใหญ่ทำให้บุ้งผิดหวังเมื่อพรรคเพื่อไทยกลับกลอกปลิ้นปล้อนอย่างน่าไม่อายบุ้งและเพื่อนๆผิดหวังเสียใจหมดสิ้นซึ่งศรัทธาแต่กระนั้นความหวังที่จะทวงคืนความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดงและคนตากใบยังไม่หายไปหรอก บุ้งตะวันและแฟรงค์จึงเอาชีวิตเข้าแลก
เอ๊ะวันนี้วันที่19จำได้ใช่ไหมฝากขังครั้งต่อไป20หรือ21
กรณีคุณบุ้งใช่ไหมคะ
คดีคุณ
คุณตะวัน
ตะวันกับแฟรงค์
อ๋อรู้สึก
ที่ศาลกำชับว่าเอาให้เสร็จนะตำรวจ
เหมือนวันที่ 21 ไหม
เพราะมีคนไปคัดค้านการฝากขังจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็พรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ย
ค่ะ
กรณีตะวันกับแฟรงค์
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้อดข้าวอดน้ำอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีความเคลื่อนไหวแทบจะทุกวันเลยที่ศาลเนี่ยน้องไบร์ท ว่ากันต่อนี่เป็นความเคลื่อนไหวแต่ในมุมของเพื่อไทยกับทางกลุ่มนี้ทะลุวังคุณบุ้ง ก็ปรากฏภาพจำได้ใช่ไหม มวลชนเคยบุกไปที่พรรคเพื่อไทยเลยตอนรัฐบาลกับอีกขั้วหนึ่งอ่ะ
จำได้ค่ะ
มีแป้งเปิ้งเละไปหมดเลยจำได้ใช่ไหมแล้วขึ้นลิฟต์บุกขึ้นไปถึงห้องเลยอ่ะ มีความดุเดือดกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วจำได้หรือเปล่า ตอนที่ขับรถออกมาแล้วมีคุณพิพัฒน์รัชกิจประการน่ะ
ใช่
นั่งรถออกมาแล้วเกิดการเผชิญหน้าต่อว่าต่อขานกัน
ค่ะ
โดเดือดกันจริงๆอ้าวท่านผู้ชม